สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องขวัญงาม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 นี่ค่ะวันนี้นะคะขวัญก็จะ แบบไม่ได้ลงมาประมาณ2-3 วันแล้ววันนี้ก็และขี้เกียจ จบ <laughs> ก็คือนะคะได้ ไปทัศนศึกษามาเว้ยเราไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปก็ต้องขอประทานโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปตอนนั้น แต่ว่าอยากจะบอกอย่างนี้ก็คือ สนุกมากๆได้ไปราชวังบางปะอินกับหลวงปู่ทวดนะคะ
เออฝนตกเปล่า
นะ
ฟ้าผ่าเปรี้ยงๆน่ากลัวเลยและหายยัง
จ๊ะ เราทุกคน คืออร่อยก็คือเราดีใจมากเลยที่ได้เราศึกษาแต่ว่าเราได้
หายยัง
ที่สามอ่ะ ได้ไปคนที่สาม
โอ้โห ที่นี่ดินยังไม่เปียกเลยตกตอน 5:30 อ่ะตอนกลับทุกวัน
ได้ไปโพส ที่สาม แต่อิจฉาคนที่ไปที่หลังอ่ะเดี๋ยวไปที่หลังอ่ะ
อืม อืม อืม
ทุกคนเคยคิดบ้างไหมว่าขวัญอ่ะ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยเริงไม่ค่อยแจ่มใสจริงๆแจ่มใสแล้วก็เป็นคนบ้าๆบอๆตลกมากนะคะ แต่จริงๆนะรักทุกคนนะ แล้วมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะคะที่เขาได้ไปเจอ YouTube เราก็คือเพื่อนที่เรา ด่ามันนั่นแหละค่ะคือมันรู้แล้ว แล้วเราก็ได้บอกมันว่าใช่เราเกลียดเธอเพราะว่าเธอ เคยมาลับหลังเราเคยมาทำอะไรแบบที่มันไม่ดีใส่เราอะไรประมาณเนี้ย ก็เราก็ไม่ชอบอ่ะคนไม่ชอบแบบนี้ใช่ไหม
โทรศัพท์เป็นอะไรว่างงแงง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 อ่ะ
เราก็เลยไม่ได้สนใจนะคะเราจะด่าอะไรก็ด่าไปเลย
มันงงแงงอะไรของแกน่ะ
นะคะก็
อ๋อ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามหนู แต่ว่าอยากจะบอกอย่างนึงนะคะ
อ๋อก็พอๆกันแน่แต่คงน้อยกว่าหน่อยมั้ง
ทุกคน I love มาก นะจ๊ะอย่างนั้นก็ไปแล้วนะมาคุยกันแค่นี้นะบ๊ายบายแล้วไปเจอกันที่ไลฟ์สด
เออ
ไม่ใช่ แล้วไปเจอกันวัน
เดี๋ยวเขาชื่ออะไรวะชื่อ
เดี๋ยวไปเจอกันตอน
อะไรมะเหมี่ยวไง
EP 2 เดี๋ยวลงอีกแป๊บเดียวโอเคไหม
คนนั้นแหละคนใบ้หวยอะชื่อมะเหมี่ยวหรืออะไรไม่รู้ยังหัวเราะมากเลย
บ๊ายบาย